มาฟัง
เฮ้ย บิ๊กฝั่งนู้นเรียกอีกแล้วดูดิเรียกกูไปรับน้ำอีกปะเนี่ย
นะ <laughs> รางวัลก่อนขอบคุณนะครับ อ๋อ
ให้ร่ำให้รวยนะครับ
ขอบคุณครับรับไปรวยครับ
ชื่นใจจังเลย
สาธุ ครับ ครับ
สัญญาว่าที่ได้มาคืนนี้จะแกะใช้ให้หมดครับ
ครับ
นี่นะ รักต้องเลือกรักสอง นี่นะคะทุกคนก็จะอยู่ในโดมแบบนี้นะคืนนี้ก็ดูลิเกสบายๆไม่ต้องเปียก นะอยู่ในโดมแบบนี้
กี่ท่านนะคะ3เนาะ
3ค่ะ
แม่546 547 548
นี่ก็จะเป็นของกินทั้งหมดก็อยู่ในโดมหลังคานะ ปลอดภัยทั้งฝน ตอนนี้กี่โมงนะภู ได้จะ
แม่ผมจองไว้8แล้ว
ทุ่ม
ลูกน้องเขาไม่มา
จะ2 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน จะ2 ทุ่มแล้วตอนนี้นะคนกำลังมากันเลย ร้านค้าก็คนเยอะนี่บรรยากาศงานวัด คนเยอะมาก ฮะ ครับ
ให้ตังคนนี้ก็ได้นะเนี่ย น่ารักอ่ะ
ครับลูก ดูที่ใครอ่ะดูที่ใคร <laughs> ไป อ้าวไปแล้ว เออ ไปนี่คนกำลังเยอะเลย ทุกคนดูนี่คนมาเยอะแล้วนะเร็วจับมือ หน้าโรงลิเกก็มี ของเราอันนี้ของนิภู
ดาวตลกน้องบาสหรืออาทิตย์ส่องแสงน้องบอลจากบ้านสามบ่อน้องตัวรุ่งอรุโนไทยน้องม่อนกำมนาศ น้องนิวแมวเศร้า และน้องโดนัทสมเด็จน้อยครับ
สำหรับงานในคืนนี้ที่ทีมงาน ลิเกศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดง ก็เป็นงานครบรอบ2 ปีนะครับพระอธิการอมรเทพ เจ้าวาด อดีตเจ้าวาดวัดอัมพวัน โดยคณะลูกศิษย์วัดอัมพวันเป็นเจ้าภาพ พระมหาประสงค์มหา คำโลนะครับเจ้าวาดวัดอัมพวันเป็นประธาน
พ่อจากไกลแต่ใจ พ่อยังอยู่ จะรอดูความสุขของลูกหลาน จะเฝ้าดูลูกทั้งสอง
ไทยน้ำใจงามอย่าเหยียดย้ำคิดอย่าผิดสิ่งจะปากสิ่งจะปิงก็ไม่มีสูงเลิศล้ำอย่ามุ่งไรสิไทยเป็นของต่ำเรามุ่งนำสิ่งไทยไว้เพื่อชาติ
ประพฤติดีมีความซื่อถือความผัดวันพระตัดห้ามใส่ปาณาติบาต
ฮิ สาธุ
เราชาวพุทธเราเหนียวยุทธพุทธศาสตร์ก่อนทุกชาติเกิด
ไปตามไปตามไป
ลำตัดหน้าด้วย
เฮ้ย
อะไรพวกเนี่ย ไอ้นี่ลูกใครเนี่ย
เมื่อทับกันยังไงเราก็นั่งคนละฝั่งสิ
ผายมันเบียดกู
ที่ก็ต้องกว้างมานั่งทับกันอยู่ได้
รัก
ไท
แฟ
ย
นราช
นะ
บุรี
เอ้ย จะแหกปากทำไมเนี่ยเขาได้ยินแล้วเนี่ย
เสียงดี
อะไรนะ โอ้โหขอบคุณครับโอ้แจก
โอ้ ไอ้เบลกินหมดไหมนะ
โอ้โห ยก
ให้ผมเอาไปแจกข้างใน กูเล่นลิเกใช้กูให้ไปแจกน้ำ
โอ้โห
สุดยอด
เอาใส่ถาด
เดี๋ยวขอใส่ถาดดีครับใส่ถาดดีก่อน
ใส่ถาดใส่ถาดมาก่อนดิจะได้ยกง่ายๆใส่
หนูน้อยๆไม่ต้องคิดหนักแต่ขอให้รักนานนาน
มัน